เรายังคงอยู่เกี่ยวกับประเด็นเศรษฐกิจภาพรวมนะคะ พาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามเศรษฐกิจดิจิทัลกันดีกว่านะคะ ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีการเติบโตมากขึ้นขนาดไหนค่ะ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็ได้พูดคุยค่ะแถลงข่าวนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจดิจิทัล สองพันยี่สิบห้า นะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์และก็แนวโน้มตลอดจนทิศทางเศรษฐกิจดิจิทัลในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ มีแนวโน้มขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง โดยดิจิทัล ดี จี พี ค่ะ คาดว่าจะเติบโตร้อยละ เจ็ดจุดสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อยู่ที่ สองจุดหก เท่าค่ะ ของการขยายตัวของ จี ดี พี โดยรวมนะคะ ซึ่งอยู่ร้อยละ สองจุดห้า นอกจากนี้ค่ะ การลงทุนด้านดิจิทัลยังขยายตัวถึงร้อยละ เก้าจุดเก้า นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลเศรษฐกิจประเทศไทย พร้อมย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ก็ได้กล่าวถึงปัจจัยในการสนับสนุนความท้าทายของเศรษฐกิจดิจิทัล โดยระบุว่านโยบายนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นดิจิทัลฮับ เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยผลักดันการเติบโต นอกจากนี้กระแสการใช้ เอ ไอ ในภาคธุรกิจ และพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันมาใช้บริการดิจิทัลมากขึ้น ก็เป็นแรงส่งนะคะ ให้ภาคเศรษฐกิจนี้ขยายตัว และยังมีปัจจัยเสี่ยง เช่นความผันผวนทางเศรษฐกิจโลก ข้อจำกัดด้านบุคลากร การแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนในภูมิภาคที่ต้องจับตามองต่อไปค่ะ
ซึ่งก็มีผู้แทนนะคะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมบรรยายค่ะ เกี่ยวกับแนวโน้มและก็บทบาทของเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับโลก รวมไปถึงผลกระทบและก็โอกาสที่ประเทศไทยจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมของแนวโน้มดิจิทัลในระดับโลก แล้วก็อธิบายถึงประโยชน์ที่เทคโนโลยีดิจิทัลสามารถที่จะสร้างให้กับประเทศไทยได้ โดยมีผู้แทนนะคะจาก World Bank แล้วก็มีการประมาณการดิจิทัล จี ดี พี ของภูมิภาค แล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจดิจิทัลที่จะส่งผลต่อการพัฒนาในอนาคต โดยผู้แทนจาก Google อีกด้วยค่ะ